ขณะที่ทางนายกรัฐมนตรีเองก็ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ทำงานอย่างหนักในช่วงปีใหม่ทำให้ในการเฉลิมฉลองจุดเคาน์ดาวน์ต่างๆเป็นไปอย่างเรียบร้อยถ้าเกิดย้อนดูในปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาปริมาณนักท่องเที่ยวที่เข้าไทยทะลุ สามสิบห้า ล้านคนแล้วครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เสียสละทุ่มเทอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตลอดช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามสถานที่ท่องเที่ยวและจุดเคาน์ดาวน์ต่างๆ ขณะที่ตลอดปี หกเจ็ด ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวกว่า สามสิบห้า ล้านคนที่เดินทางมาเที่ยวไทยสร้างรายได้กว่า หนึ่งจุดหกหก แสนล้านบาทโดยนักท่องเที่ยวสูงสุด ห้า อันดับแรกคือคนจีนนะครับกว่า หก ล้านคนมาเลเซียกว่า สี่ ล้านคนและอินเดียกว่า สอง ล้านคน รัฐบาลยืนยันว่าปีใหม่ปี หกแปด นี้จะเป็นปีแห่งโอกาสของทุกคนเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจที่จับต้องได้ดังนั้นขอให้ประชาชนเชื่อมั่นรัฐบาลว่าจะมุ่งมั่นทุ่มเททำงานเพื่อขับเคลื่อนประเทศและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนครับ